เจ็บป่ะ
เจ็บช่วยบ้า
มีอะไรเหรอ
แล้วถ้าเกิดไอไม่มีพ่อแม่อยู่ที่เมืองไทยล่ะ
งั้นไอมาอยู่กับชีไหมล่ะ
พี่ต้อมมาปกติเนี่ยหนังโรแมนติกเนี่ยผู้ชายเนี่ยเขาไม่ค่อยดูกัน แล้วเรื่องนี้พี่ดูแล้วจะแบบว่ามีอาการเสียแมนไหมหรือว่ามันมีความแตกต่างจากหนังโรแมนติกทั่วไปยังไงไหมพี่
คือตอนแรกที่เราทำหนังแบบนี้ก็เพราะว่า
อืม
มันไม่มีหนังที่พูดถึงความรักแบบที่ผู้ชายดูได้ คือทุกครั้งที่จะไปดูหนังรักนี่มันขนลุกอะถ้าไม่มีแฟนนี่เดินเข้าโรงนี่รู้สึกเสียๆยังไงไม่รู้มัน
อืม
เพราะว่ามันหวานไป คือความรักของผู้ชายมันไม่ได้หวานไอ้เรื่องนี้มันเป็นความรักในมุมมองของค่อนข้างจะเป็นผู้ชายเราก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งซึ่งแบบว่าไอ้ความรักมันก็ไม่ค่อยได้เราไม่ค่อย
อืม
ให้ เป็นพวกผู้ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับความรักมากเท่าไหร่
อืม
แต่เราให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ของคนมากกว่าเราถึงใช้คำว่าดราม่าโรแมนติกดราม่ามากกว่าที่จะเป็น
อืม
pure love story หรือโรแมนติกอะไรแบบนั้นมันจะนำเสนอในเรื่องของความสัมพันธ์มากกว่า
อื
ดังนั้นถามว่าผู้ชายดูได้ไหมถ้าเราทำออกมาได้เราคิดว่าผู้ชาย
ม
ไม่ยากเลยที่เดินเข้าไปดูโดยคนเดียวโดยลำพังแต่ว่าพอดูเสร็จแล้ว
อื ม
เขาจะต้องรีบหาคนสักคนไปดูด้วยไหม
นี่โอ้โหยังไงเล่า
มันเกิดแรงบันดาลใจขนาดนั้นได้ทีเดียว
<coughs> ดูแล้วมันจะรักกันมากขึ้นนะพี่นะ
อืม อืมก็เราก็พยายามชวนเจี๊ยบไปดูอยู่อะนะแต่ว่าเจี๊ยบก็ดูยุ่งยุ่งตลอดเวลา ว่างเปล่าอ่ะ
ไม่ว่างพี่ต้อมชวนไปแล้วอ่ะ
จอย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 
หรอ โอ้ยนิสัยคิดไปดูกับฉันก็ได้ แมนแมนอย่างเรานี่แหละ <laughs> เดี๋ยวฉกเลยอ่ะย้อนกลับมาที่เรื่องของตัวหนังนิดนึงเจี๊ยบชอบฉากไหนเป็นพิเศษที่เล่นๆมาเนี่ยชอบรู้สึกประทับใจฉากไหน
มันเยอะมากค่ะพี่เพราะว่าส่วนใหญ่ทุกฉากมันจะค่อนข้างสวยนะคะ
อ่า
ชอบฉากหนึ่งตรงถนนนะพี่ต้อมไอ้ฉากที่เราข้ามถนนสองคนที่มันต่อกันน่ะ
อืม
อ๋อโอ้
อืม
ที่ผู้ชายผู้หญิงวิ่งกันไปวิ่งกันมาตรงนั้นน่ะจะชอบ
ทำไมอ่ะ
<coughs> พี่ต้องไปดูสิ
คือตอนนั้นมันสองคนนี้ต้องเล่นกลางไฟแดงนึกออกไหมฮะ
เล่นเป็นจราจรนะฮะ
ไม่ใช่
อืม
คือไฟแดงมันติดอยู่นะอยู่บน
โอ้โห
Sixth Avenue อ่ะถนนมันค่อนข้างใหญ่แล้วที่นี่
อ่า อ๋อคุณไปบ่อยฮะอืม
แถวแถวสองคนนี้ต้องไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วคือการเล่นจะใช้เวลาการเล่นเฉพาะช่วงไฟแดงเท่านั้น
อืม อืม
นั้น มันตอนถ่ายทำเนี่ยมันวุ่นวายมากวันนั้นฝนตกลมแรงแล้วบันทึกเสียงค่อนข้างลำบาก ฝนตกแล้วก็อากาศก็หนาวมากสองคนนี้ต้องเล่นไม่รู้กี่เทคอยู่บนไฟแดงเปลี่ยนแล้วไม่รู้กี่ครั้ง
อ่า
ถนนใหญ่มากที่ใหญ่แบบใหญ่แบบสุดชีวิตตรงข้างหน้ามันดู
อืม
อืม
สงบมันนิ่งมากอะคือ
อืม
มันทั้งๆที่มันจราจรสับสนวุ่นวายแต่มันดูนิ่งมากในภาพที่เห็นนะคะซึ่งจะชอบอะ
อ๋อ คิดน่ะชอบฉากไหนเป็นพิเศษ
ลิ้น
ชอบฉากอะไรเป็นพิเศษพิเศษ
พิเศษ
เย่เย่พิเศษ <coughs> ก็จริงๆผมค่อนข้าง ชอบทุกฉากเลยพี่
อืม
ครับเพราะว่ามันเลือกฉากไหนฉากหนึ่งไม่ได้สำหรับผมผมคิดว่าเพราะเรื่องหนังเรื่องนี้มัน ต้องดูตั้งแต่แรกจนจบเพราะว่าทุกฉากมันมีความหมายเพื่อจะไปอีกฉากหนึ่งมันทุกฉากมันคือเหตุผลนะพี่มันมีเหตุผลของมันอยู่ที่มันจะต้องเป็นไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไมาแล้วคือหนังพี่ต้อมเขาจะมีจุดเด่นอย่างหนึ่งคือว่าจะไม่รู้นะจะดูหนังมาเยอะเหมือนกันพอสมควรก็คือว่าเขา
อืม อืม
บางที moment ของพี่ต้อมเนี่ยมันไม่มีคำว่ามีคำพูดอะไรมากมายฮะมันเหมือนกับว่าบางทีเดินมาหยุดแล้วพูดกันแค่3คำแต่สามคำเนี่ยเขาคงคิดนานเพราะมันจะมีความหมายมากแล้วมันอาจจะครอบคลุมความรู้สึกของที่ผ่านมาเกือบทั้งเรื่องได้อะซึ่งมันไม่ใช่แบบว่า
อืม อืม
โอ้ฉันรักเธอนะเธอรักฉันไหมไปอยู่ด้วยกันนะจ๊ะเราอยู่ด้วยกันจนตายอะไรมันไม่ใช่อย่างนั้นมันจะเป็นแค่แบบ
อืม
ทำยังไงดีล่ะอะไรนิดหน่อยแล้วผู้ชายตอบมา3คำแล้วมันจบแล้วมันคือทั้งหมดนี่คือ
อืม
บรรยายความรู้สึกทั้งหมดเลยอ่ะ
ก็เขาเขียนบทเองไงเขาก็ขี้เกียจไงเขาก็เลยเขียนน้อยๆไง นี่คิดถามแกหน่อยถามแกหน่อย
ครับ ครับ
ที่ผ่านมานี่ก็รับบทหลายเรื่องก็ออกแนวคุณชายบ้างล่ะเจ้าทางเหนือบ้างล่ะ
ครับ
พอมาเรื่องนี้ออกแนวแบบว่าเป็นคนขับรถมือปืนออกแนวโหดเหี้ยมเถื่อนๆดิบๆอะไรเงี้ยรู้สึกไงรู้สึกมีความต่างไปยังไงไหม
อืม เยอะมากพี่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
เจอเดตจริงๆแล้วไม่ใช่คนโหดเหี้ยมหรือแบบเถื่อนอย่างที่พี่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่
อืม
ขี้ขลาดตาขาวพอสมควรเลยนะพี่คือเป็น loser เลยหนึ่งคนอ่ะแต่ว่าต้องทำในสิ่งที่ตัวเองไม่สามารถเลือกได้พี่คือถ้าเลือกได้ก็คงไม่ทำแต่ว่ามันไม่มีทางออกพี่ก็ต้องทำแบบเนี้ยเพื่อเอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่แตกต่างไปก็คืออย่างบทอื่นที่เคยรับมาจริงๆแล้วคงจะเป็นอยู่ในเรื่องของดราม่าเหมือนกันแต่อาจจะเป็นแบบว่าชีวิตหดหู่แต่ว่านิสัยก็อาจจะเป็นคนดุดัน
อืม อืม อืม
การกระทำแบบโผงผางแบบโอ้โหเยอะแยะแต่นี่คือจะเป็นนิ่งๆเป็นคนนิ่งๆไม่พูด
เอาอย่างนี้แล้วกันครับอยากให้แต่ละคนฝากถึงหนังเรื่องนี้หน่อยอ่ะเริ่มจากพี่ต้อมกันเลยพี่
สงบเช่น
แล้วนี่เป็นอะไรมีกฎว่าต้องไขว่ห้างกันหรือไงเนี่ย
อ้าว
ถ้าอื่นเนี่ยนั่งกันเป็นไหมเนี่ย
อยากไกว่ห้างบ้างละสิอะ
นะไขว่หางไขว่หางอันนี้เรียกไขว่หาง
อ่ะนิดนึง โอเค
เจี๊ยบพยายามจับเราเล่นบ่อยๆได้นะเราไม่ถือ แต่
นี่แน่ใจว่าหางนะ
หาง นี่แต่เจี๊ยบเราบอกก่อนว่าคิดกับเราแค่เพื่อนร่วมงานก็พอนะ โอเค
พยายามค่ะ
เธออย่ามาพยายามถูกเนื้อต้องตัวเราพี่ตั้มครับฝากถึงหนังเรื่องนี้หน่อยครับพี่
ภูมิใจนำเสนอมากว่ามันน่าจะเป็นหนังที่ถ้าคนได้ดูแล้วน่าจะชอบคือมันไม่จำกัดแค่คนรักหนุ่มสาวนะมันเป็นอารมณ์หนังซึ่งคุณสามารถพาพ่อแม่คือพี่น้องที่คุณที่มีความรู้สึกดีๆอยากแชร์กันเนี่ยมาดูเรื่องนี้ได้เลยเพราะมันเป็นหนังสามารถเป็นหนังครอบครัวได้
อืม อืม อ
มันเป็นหนังที่จะทำให้
ืม
คนที่เรารักไม่ใช่แฟนหรืออะไรเงี้ยมันมีความรู้สึกที่ดีขึ้นได้มากพอ
อื มเธอจะมานั่งพยักหน้างึกๆทำไมพูดดิฝากดิฝาก
เขาพูดที่เจี๊ยบอยากพูดไปหมดแล้วอ่ะ
ฝาก
ก็หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ดีนะคะตั้งแต่บทแล้วก็สถานที่เราตั้งใจ
อืม อืม
นี่แน่
ไม่พอดีเมื่อยมากๆขออิงหน่อยขออิงหน่อย
พุ่มกับจริงงูกันกลัวจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่มีแฟนแล้วหรือที่กำลังมีแฟนอยู่แล้วมีปัญหากันอย่างเงี้ยถ้าไปดูด้วยกันเนี่ยจะมีความรู้สึกว่า
อืม
มันจะทำให้เขารักกันมากขึ้นหรือว่าแม้จะเป็นแม่กับลูกเพราะว่ามันจะเป็นมุมมองความรักในรูปอีกรูปแบบหนึ่งว่า ขอไม่บอกแล้วกันนะคะขอให้ไปดูดีกว่า
อืม นี่เจี๊ยบเธอฟังเรา เธอเคยอยากมีแฟนเป็นงูไหม เคยไหม
พี่ค่ะทางนู้นนี่ค่ะนี้
เธอน่าลองดูนะเป็นประสบการณ์ชีวิตนะ ตอบเลยตอบเลย
ไม่
โอเคคิด
เขียวอย่างเงี้ย
ฮะพี่ เฮ้ย
ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่เอาเหมือนกัน
ไม่ใช่อย่างนั้นจะให้ฝากถึงหนังเรื่องนี้
อ๋อ จริงๆแล้วมันก็ผมความรู้สึกของผม
อืม
กับกุมภาพันธ์คือมันคือ ช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตคน
อืม
สองคนที่มันเกิดขึ้นที่มัน ต้องมาเจอกันแต่ถามว่ามันเป็นช่วงเวลาหนึ่งซึ่งมันสามารถเกิดกับใครก็ได้หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้เกิดแบบนี้แต่ในช่วงชีวิตคนอาจจะมีช่วงที่หดหู่ช่วงที่มีปัญหาช่วงที่จะต้อง
อืม อืม อืม
เผชิญหน้ากับอะไรต่างๆนานาที่เราไม่สามารถเลือกได้แบบนี้แต่ว่า
อืม
ท่ามกลางปัญหาทั้งหมดนั้นมันยังมีสิ่งที่ทำให้เรายิ้มได้ยังทำให้เรา สู้มันทำให้เรา กล้าที่จะสู้กล้าที่จะเดินหน้าต่อไปโดยที่แบบไม่ถอยหลัง
อืม
ก็เลยอยากให้ทุกคนมารู้สึกกับภาพยนตร์เรื่องกุมภาพันธ์เรื่องนี้แบบที่เราทุกคนทีมงานทุกคนรู้สึก ครับ
อืมเอาละครับปรบมือให้กุมภาพันธ์
อ๋อ
ขอบคุณครับ
โอ้โห ไม่ดูไม่ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับเป็นหนังรักที่ต่างจากหนังรักทั่วไปอย่างสิ้นเชิงเลยเอาละครับเดี๋ยวไปพบกับตีสมาร์ทจมูกบานในจมูกเอ้ยในจมูกอะไรในห้องส่งนี่มอบดอกไม้กันก่อน
พี่ต้องให้ งูเป็นคนมอบด้วยเหรอเนี่ย
อ้ายสงสารงู
อ่ะ เราให้เธอเราให้เธอ
ไม่เอาอ่ะไม่เอานี้
จะให้ใครก่อนอ่ะ
ให้พี่ต้อมก่อนจะเอาอีกอันชอบอันนี้ค่ะ
ให้พี่ต้อมก่อนครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ ให้คิดให้คิด
อันนี้เอาอันนี้
เธอจะเอาอันไหนเธอเลือกเลย
ผมเอาวันนี้
เอาอันนู้นเอาอันนู้น
อันนี้คิดรับไป
ขอบคุณครับมีทิวลิปด้วย ชอบดอกทิวลิป
เราให้เธอ
ขอบคุณค่
โอเค
ขอบคุณคร
ะ
ครับ
ับ
นี่จะไปแล้วเหรอเนี่ยจะไปแล้วเหรอ
พี่เดี๋ยวที่หน้าผมไปเดินสวนจตุจักรเดี๋ยวผมพาตัวเมียมาให้ไหม เอาปะ
ไม่เอาอ่ะ แกมีเบอร์เจี๊ยบเปล่า อย่าไปพูดดังสิว่าเดี๋ยวเขาได้ยิน
ขอทางนี้ขอทางนี้สิ เดี๋ยวให้เบอร์พุ่มกลับเอาป่ะพี่เพราะพุ่มกลับเป็นเกย์
ขออะไรอย่างดี ขออะไรอย่างดี
อะไร
หอมทีหนึ่ง ได้เปล่าได้เปล่า
ไม่ได้อะพี่
ไม่เสียหายหรอกหน้านิดเดียว
ไม่ได้
ไอ้จับมือก็ได้จับมือก็ได้ ไปแล้วครับคุณผู้ชมไปพบกับตีสมานในสตูกันเลยขอบคุณครับ
ครับ